ช่องตลาดรถ YP สวัสดีครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
คลิปนี้ขอนำเสนอเป็น BMW Series 5 นะครับ ปี เก้าห้า ครับผม ห้าสองห้า ไอ รถสวยจบจริงครับคันนี้ มาดูมาทดลองขับได้ครับ สีเขียวเข้มนะครับ เกียร์ออโต้เดิมๆ ในราคาเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม เบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ ใช้งานได้ปกติ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบครับ และยังมีเครื่องเสียง Pioneer ยู เอส บี ขอโทษขออภัยครับ และยังมีเครื่องเสียง Pioneer ยู เอส บี ฟังได้ครบครับ ไฟหน้าทับทิมแท้ แอร์เย็นเฉียบครับผม ล้อแม็ก สิบเจ็ด นะครับ แท้โรงงาน อี หกสิบ เอ บี เอส Airbag ปกติครับ ไม่มีไฟเตือน ไม่มีไฟโชว์ เจ้าของดูแลอย่างดีครับ ภายในสวย
It sound right, boy.
แต่งครบครับผม ถ้าสนใจก็สามารถสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรลงที่ใต้คลิปเช่นเดิมครับผม มาชมภายในกันครับ ภายในสวยๆ สวยสมราคาครับ เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ
Sound right, boy.
ครับผมครบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ แล้วต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Sound right, boy.